มีข้อเสนอวันที่จะปล่อยคลิปอันเนี้ยทาแป้งขาวๆมัดจุกแล้วไปยืนกลางถนนถ่ายรูปแค่นั้นพอลงเฟซ
พี่ใช้คำว่าแค่นั้นกับอนาคตคนคนหนึ่งเลยเหรอ
ได้
ไม่ต้องไปกลางถนนก็ได้
สองคนดิสองคน
เออสองคนเนี่ย
ถ่ายที่บ้านก็ได้แล้วก็ลงโซเชียลบอกว่าบทลงโทษจากรายการเท่านั้นอย่างนี้อย่างนี้แค่นั้นเองใจปะล่ะ
ทำไงดีวะเนี่ย
หน้าขาวปากแดงมัดจุก
แต่ ใครอยู่ทีมใครบ้างนะพี่พันอยู่กับใครเมื่อกี้
กระปุกแป้งสั่น
พี่
นัด
พี่นัท
อยู่กับนัท
พี่พันอยู่กับนัทพี่พงษ์อยู่กับฟองนะ
ผมอยู่กับพี่พงษ์
โอเคใครจะเริ่มก่อนใครจะเริ่มก่อน
พวกพี่เริ่มก่อนเลย
เออหนูใบ้พี่ตอบนะเพราะว่าพี่น่าจะฉลาดกว่าหนูอะ
ยากเลยนะ
ได้นะคะ
ส่งคำตอบคำถามเลย2 ข้อ
จ้า
อี21ข้อเลยเหรอตอบ
<laughs>
โอ้ งมเข็มในมหาสมุทร นัดพูดไม่ต้องกระตึกกระตักนะเอาความเร็วแบบว่าวันนี้ฉันกินข้าวกับอะไรประมาณนี้นะไม่ต้องช้ามาก
พี่นัทพร้อมไหมคะโอเคนะจ้ะ
โอเค
นัดปิดไมค์เหรอ
พี่นัทออกเสียงได้แล้วพี่
เออออกเสียงได้โทษทีโทษที
เอา
ทีหนึ่งนะทีหนึ่ง
งงกันทั้งประเทศเลยทีเนี้ย
อ่ะนะโอเคนะ
โอเคมั้ย
เจ้าของเพลง I don't care คือใคร
อีกทีดิอีกทีดิ ตรงชื่อเพลงอะชัดๆหน่อย
เจ้าของเพลง I don't care คือใคร
อ่าฮะ
โอ้โหดูดิ
สบาย โอ้
โอ้โห
ถามว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงใหม่ล่าสุดเนี่ย I don't care
รีบไปให้ไกลเถิดหนอ ฉันขอให้เธอรีบไปบอกให้ว่า I don't care ไม่คิดจะแค่อะไร มาพูดว่า
พี่นัทเฉลยเลยค่ะพี่นัทเฉลยเมื่อกี้พี่ถามว่าอะไรเอ่ย
เจ้าของเพลง I don't care คือใคร
สุนารีราชสีมาฮะ
เราเอางี้ก่อนพิมอยากรู้ว่าพี่พันธ์อ่ะพี่รู้จักอะไร
ถามคำนี้เลยเจ้าของเพลง
เจ้าของเพลง
แป้งติดหนวดเหรอ
ต่อไปเป็นฟอร์มกับพี่พงษ์
แป๊บแป๊บแป๊บใครตอบนะ
ใครจะเป็นคนใบ้
บง
ไอพงเอาหูฟังออกตอนนี้เลยออกเลย
จังหวะกระชับกระชับพอดีปากกระฉับกระเฉงวินวิน
ได้พี่
ถอดเลยถอดถอดถอดพึ่งนะ
เป่าเสียงอยู่
เออเฮ้ยทีมงานเราจะแกล้งมันกันส่งคำตอบที่อยู่คนละหมวดกับของคำถามฟอร์มอะ แล้วส่งไปประมาณสัก15ข้อ
15 ข้อ
แล้วจะดูมันทาแป้งคนเดียววันนั้น
แต่
โอเคไหม
ว่าฟอร์มก็ต้องโดนด้วยนะพี่ถูกปะ
ไม่
ส่งมายังคำตอบอ่ะ
ฟอร์มไม่ต้องลงไง
โอเคโอเค
อืม
เอาคนละหมวดกันเลยนะเหมือนถามวลีเด็ดแล้วส่งพวกสัตว์พวกอะไรให้มันก็ได้
เรื่องของมึงที่กูก็เยอะนะ
อันนี้คือกระบวนการการรวมหัวกันแกล้งคนนะครับ
พิธีกรนักร้องนักกีฬามั่วตัวกันหมด
<laughs> ไปทอง
โอเค
นี่หน้าคนมั่นใจเป็นอย่างนี้แหละ มา
วลีเด็ด ของสมรักคำสิงห์คืออะไร
ไม่ได้โม้ตอบเลยไม่ได้โม้
เฮ้ย
แต่มันไม่มีคำตอบแต่รู้ว่าเป็นวลีเด็ดของสมรักคำสิงห์อะ
บ้าเปล่ามึงเอาดูดีๆดูดีๆ
ก็ฟอร์มพูดแบบเนี้ย ใช่ป่ะ
ไม่ใช่แล้วมันมีในคำตอบปะเล่า
เออคำตอบมีป่ะพี่
มันไม่มี
เอาแล้วมึงตอบได้ไงแล้วมันไม่มี
ทำไมทีมงานไม่ส่งคำตอบวลีเด็ดมาล่ะ
ไม่เดี๋ยว พี่ไม่ใช่มันไม่มีในคำตอบเลยพี่พูดแล้วพี่ไม่กลัวโดนลงโทษเหรอพี่มั่นใจแล้วเหรอ
เอาใหม่ทำถามใหม่ถามใหม่
ปากไหม
อ๋อ
ถามใหม่เลยป่ะ
เอ๊ะ คือจะต้องให้
ถามใหม่
โดนให้ได้แหละเราอะ
ไม่ใช่
ไอ้ฟอร์มถามว่าแชมป์มวยไทยเก๊กไทยเก๊กคำว่ามวยเน้นๆหน่อยนะ
ไอ้พันมึงไม่ต้องบอกให้มันถามหรอก
พูดอะไร เอ้าไอ้นี่ ใส่ร้ายนี่ที่หนึ่งแล้ว
มาเลยพร้อม
อาฟ้องแชมป์มวยไทยเก๊กประจำหมู่บ้านหนองงูเห่าคือใคร
เฮียแกล้งเขาไม่ได้ว่ะ มา แชมป์มวยไทยเก๊กประจำหมู่บ้านหนองงูเห่าคือใคร
อะไรวะ
เดี๋ยวฟอร์มทำท่าเลยทำท่าชกมวยเลยฟอร์มทำท่าชกมวยเลย
พูดชัด
ทำท่าชกมวยเลย
ๆนักมวยเหรอ จริงป่ะขออีกรอบนึงอีกรอบนึงชัวร์เลย
ไอรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
แชมป์มวยไทยเก๊กประจำหมู่บ้านหนองงูเห่าคือใคร
อะไรวะ บัวตูมโบบานเหรอ
แชมป์มวย
ซ้อมมวย
ไทยเก๊กประจำหมู่บ้านหนองงูเห่าคือใคร
แชมป์เน้นคำว่าแชมป์มวยถือถ้วยด้วย
ไทยเก๊กประจำหมู่บ้านหนองงูเห่า
มาตอบเลย
มั่นใจแก้ว
เยี่ยม
ดูทรงมั่นใจนะน่ะ
สมรักคำสิงห์
ตอบฮะ
สมรักคำสิงห์
เอาทำไมถึงตอบอย่างนี้คิดว่าน้องถามว่าอะไร
แชมป์มวยเนี่ยชูถ้วยเนี่ยแชมป์มวย
เออ เออแล้วไงต่อ
ใช่
แชมป์มวยอะไรสักอย่างบัวตุมกูได้กูฟังเป็นบัวตุมโบบานอ่ะกูฟังเป็นบัวตุมโบบานอ่ะ
โดนลงโทษนะ
จริงเหรอ
พี่มันไม่ตั้งใจฟังหวะ
ไม่ตั้งใจ ฟังหวะ
แล้วก็คิดกันเองอ่ะ
11ชื่อนี้คือมีนักมวยคนเดียวนะ
เฮ้ยพี่นิดวินิจฉัยถูกแหละ
มีชื่อใครบ้างอ่ะหนูพี่พ่อพี่พูดดีคำตอบอ่ะ
เฉลยเถอะ เออ
สมรักคำสิงห์อันแรกเลย
กับแล้วอะไรอีกใครอีก
เท่งเถิดเทิงลำไยไหทองคำไฮอาภาพรสุนารีราชสีมาสลาคุณวุฒิยิ่งยงยอดบัวงามหนงชัชชาติริวจิตสัมผัสกันกันตถาวรเฮ้ยพิธีกรรายการมวยไม่เปล่าวะ
ใครอีก พี่ไม่ตอบ
นั่นเห็นไหม
กันปะวะ
นั่นเห็นไหม
Ten Fight Ten เหรอ
เอา กระจ่างแล้วเว้ยกระจ่างแล้วจะเอาเฉลยยังทีนี้
มันไม่ทันแล้วพี่ตอบมาแล้วอ่ะ
เอาหน้าเจือนเลย
โอ้โหแล้ว
เจือน
โดนเอาคำตอบ
เฉลยเลยเฉลยเลย
ผมถามว่าพิธีกร รายการ Ten Fight Ten น่ะประกาศแชมป์มวยคือใคร
คือใคร
อ้าวใครประกาศแชมป์มวยเขาประกาศแชมป์มวยอะไร
ไม่ใช่ ประกาศคนที่ได้แชมป์
Ten Fight Ten น่ะ
Ten Fight Ten ไงก็พี่กันไง พี่กันกันตะไง
มันไม่มีคนที่ได้แชมป์มันเป็นทีมสีขาวกับสีดำ
คนที่ประกาศคนที่ประกาศไง
ก็ใช่ไงประกาศแชมป์ประกาศแชมป์
ผมในฐานะพิธีกรกำลังจะประกาศผลของมวยคู่นี้ซึ่งเป็นคู่สุดท้ายนะครับ
เขาเป็นพิธีกรเขาต้องประกาศอยู่แล้ว
จริงปุ๊นี่ จริงปุ๊นี่จริงปุ๊นี่
เราคิดเองเราก็ต้องโดนทำโทษ
โดนมึงผิดจริง
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้สบาย
ต้องงั้น
ถูกหรือผิดอาจจะเลยก่อนถูกหรือผิด
เออ
ก็ฟอร์ม
เอาถูกมั้งสมรักคำสิงนะ
พิธีกรรายการ Ten Fight Ten นะถูกมั้งสมรักเป็นเหรอ
พี่ผิดปะเนี่ย
ผิด
ผิดพี่
ก็ผิดก็พูดอยู่เนี่ยผิดเอา
โดนทำโทษ
ผิด
เออไม่ทายว่าไงนะเมื่อกี้เนี่ย
ว่าอะไรวะพี่
พิธีกรรายการ Ten Fight Ten ที่ประกาศชื่อแชมป์คือใคร
พิธีกร แชมป์
ไม่ใช่มันเห็นชูถ้วยก็ต้องเป็นนักมวยดิวะ
แชมป์
ที่
ก็แชมป์ไง
ไงพี่ประกาศแชมป์ประกาศ
ประกาศ ชื่อแชมป์มวยไง
ประกาศแชมป์
แชมป์ไง
จริงไหมเนี่ย
จริงจริงจริง
น่าเวทนามากๆเลยอ่ะ
วันนี้ก็ผลสรุปก็คือผมกับพี่พงศ์เป็นผู้ถูกลงโทษนะครับเนื่องจากแพ้เกมการแข่งขัน นะครับก็บทลงโทษก็คือถ่ายรูปทาหน้าขาวๆทาปากแดงๆมัดจุกลง Facebook และเขียนข้อความว่าบทลงโทษจากรายการVLOG ลัดเลาะนะครับนี่ใช่ไหม
อันนี้คือเดี๋ยวอันนี้คือเราผิดจริงเหรอ
เราผิดจริงพี่จริงๆเลยเนี่ย หนูก็โดนอ่ะพี่ว่าหนูจะแกล้งไหม
โอเค โอเคโอเคงั้นโดนไปด้วยกัน
นั่นแหละ เราโดนไปด้วยกัน
สปิริต
ใช่แล้วก็ช่วงท้ายรายการนี้ให้พี่ๆทั้ง3คนฝากผลงานหน่อยครับเริ่มจากพี่พงศ์ก่อนเลยครับ
ก็ ฝากเพลงใหม่ด้วยนะครับติดใจรถแห่เร็วๆนี้จะปล่อยลงในช่องยุงข้าวเรคคอร์ดนะครับแล้วก็ ฝากสินค้าตอนนี้ด้วยนะฮะเพจเชฟพงอร่อยชัวร์นะครับฝากด้วยครับ
<laughs> พี่พันธ์ครับพี่พันธ์ครับ
ครับก็เหมือนกันครับฝากเพลงใหม่ที่จะปล่อยเร็วๆนี้นะครับติดใจรถแห่นะฮะแล้วก็มีขายของออนไลน์นะครับเข้าไปเลือกไปช็อปกันดูได้ในเพจนายพันช็อปครับผม
พี่นัทครับผม
ฝากเหมือนกันนะคะติดใจรถแห่นะคะเพลงของพี่พงษ์พี่ ก็ แล้วก็ฝาก สินค้าออนไลน์ค่ะก็เหมือนพี่ๆค่ะก็สามารถเข้ามาติดตามได้ค่ะทั้งใน Facebook ส่วนตัวก็มาริสาชุมพลทศค่ะหรือว่าจะเป็นแฟนเพจนัทมาริสาค่ะก็ตอนนี้มีทั้งขายของออนไลน์แล้วก็เปิดเกี่ยวกับสอนร้องเพลงด้วยไงก็ฝากด้วยค่ะ
โอเค ผมก็ฝากไว้ด้วยนะเร็วๆนี้นะครับก็จะลงในเฟซน้องฟอร์มใช้ภาษาไทยแล้วก็พี่พัฒน์ชูแสงภาษาอังกฤษเนาะก็จะลงขายบ้านนะครับใครสนใจก็ติดต่อซื้อเข้ามาได้ครับ
ฟอร์ม
สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเราก็ได้ร่วมสนุกสนานกันไปพอสมเหตุสมควรแล้วนะครับได้บทลงโทษรายการสนุกแล้วล่ะหายเหงากันเลยทีเดียวนะครับ EP หน้า คลิปหน้าของ VLOG ลัดเลาะจะเป็นยังไงได้เกมอะไรรอติดตามชมด้วยครับกับรายการ VLOG ลัดเลาะครับผม
บ๊ายบา
ขอบคุณครับ
ยสวัสดีครับ